สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมย์อยู่ใต้สะพานตลาดพลูนะคะ เมย์นัดเฮียคนนึงไว้ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าจะมีพระอะไรบ้างนะคะ ไปเดี๋ยวตามมา สวัสดีค่ะเฮีย
ครับ
ไหนดูพระหน่อย
พระ ทางตลาดพลูฝั่งธนนะ
โอ้ มีหลายองค์เลย
ครับหลายองค์ครับ
นะคะ นี่ขอ
ลองชมครับลองชมดู
ดูก่อนมีทั้งหมดกี่องค์คะเนี่ย
9 องค์ครับ10 องค์ทั้งหมด10 องค์ พระฝั่งธนหมดเลย ดูได้ดูได้
แสงมืดไปนิด แล้วนี่แต่ละองค์เฮียเปิดยังไงคะ
ครับขายรวมหมดนี่10,000ครับ
หมดนี่เรา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 องค์
ครับ 10,000 ครับ 10 องค์ เอา10,000ครับ
นะ
ลดได้หน่อยครับลดหย่อนได้หน่อย
คะแป๊บนึงขอดูก่อนนะคะ
ครับลองชมก่อน
อันนี้ก็มีหย่อนไปบ้าง
วัดเว
เดี๋ยวนะ10 องค์
10 องค์ครับ
10 องค์ 8,000 ได้ไหมคะ
ได้ครับโอเคได้ครับ
โอเคนะโอ้ขอบคุณค่ะเฮีย
ดูได้
อ่ะ
8,000โอเคได้ครับ
นี่นะคะนับดูก่อน
ขอบคุณครับ โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครบนะคะ ขอบคุณค่ะ